สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาดูสมเด็จกันบ้างนะครับ เป็นสมเด็จรุ่นแรก ของหลวงพ่อชื่นวัดมาบข่า ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด รุ่นนี้เท่าที่เห็นจะมีอยู่สองเนื้อนะครับ คือเนื้อขาวแบบนี้ และก็เนื้อชานหมากนะครับ เนื้อสีน้ำตาลนะครับ เนื้อสีน้ำตาลจะองค์เล็กกว่านะครับ เนื่องจากมวลสารครับทำให้หดเล็กนะครับ เนื้อขาวจะค่อนข้างมาตรฐานกว่า ค่อนข้างดูง่ายนะครับ เนื้อน้ำตาลต้องคน ศึกษาพระรุ่นนี้อย่างถ่องแท้ก่อนนะครับ ถึงจะเช่าได้นะครับ แต่ก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับ เพราะพระ ของหลวงพ่อชื่นเนี่ยเป็นบล็อกทันสมัยแล้วนะครับ เป็นบล็อกเครื่องแล้วนะครับ ตอนนี้ได้เห็นมีของเสริมออกมาเหมือนกันนะครับ แต่ใช้บล็อกแม่พิมพ์คนละตัวกันนะครับ เท่าที่ผมเห็นนะครับ พระผงเนื้อขาวรุ่นนี้ วิธีดูนะครับ ให้ดูพิมพ์พระก่อนนะครับ พิมพ์พระ จะค่อนข้างคมนะครับ เพราะพระกดจากเครื่องแล้วนะครับ เป็นบล็อกทองเหลืองแล้วนะครับ เป็นบล็อกที่สร้างจากทองเหลืองแล้วนะครับ ฉะนั้นบล็อกจะคมมีมิตินะครับ กระหนกข้างบนเห็นไหมครับ คมชัดนะครับ คมชัดนะครับ บางองค์ผิว ล่อนๆไปก็มีนะครับ ทำให้รายละเอียด อาจจะหายไปนะครับ แต่บางส่วนที่คมก็ยังต้องคมอยู่นะครับ พระรุ่นนี้เนื้อค่อนข้างกรอบนะครับ เนื้อค่อนข้างป่นนะครับ กระเทาะหลุดง่ายนะครับ แต่หลักการดูพิมพ์ก็คือพิมพ์ต้องคมครับ บางส่วนหลุดได้ ส่วนที่เหลือชัดๆก็ยังต้องมีมิติความคมอยู่นะครับ สังคติเห็นไหมครับ คม สังคติคมนะครับ เขียนชื่อไหมฮะ หลวงพ่อชื่นต้องคมนะครับ เห็นไหมครับ หลวงพ่อชื่นนะครับ คมมากนะครับ คมมากนะครับ เห็นไหมฮะ ร่องแขน พระกดจากเครื่องอะครับนะครับ คมนะครับ เห็นไหมฮะ ดูมิตินะครับ เห็นไหมครับ ดูหน้าผากเม็ดตา ต้องเป็นธรรมชาตินะครับ เนื้อแน่นนะครับ เนื้อแน่นครับ ดูอีกด้านนะครับ เห็นไหมฮะ สังคติ คมนะครับ เห็นไหมครับ เป็นร่องนะครับ ของเสริมเท่าที่ผมเห็นนะครับ ขอบด้านนี้เขาจะแคบกว่านะครับ เพราะเป็นบล็อกคนละตัวครับไม่ใช่บล็อกนี้นะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ ขอบของเขาจะชิดเข้ามาตรงนี้เลยนะครับ เข้ามานี่เลยนะครับ ชิดมาที่แขนนะครับ ที่แขนหลวงพ่อนะครับของเสริมนะครับ บล็อกจะเล็กนะครับ เนื่องจากเป็นคนละบล็อกกันนั่นเองนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า รุ่นเสริมเนี่ยของเสริมเนี่ยมัน เอาบล็อกนี้ไปถอดหรือเปล่านะครับ แต่ดูออกครับเป็นคนคนละบล็อกกันนะครับ เนื่องจากขอบตรงนี้นะครับช่วงนี้นะฮะ ของเสริมเขาจะชิดเข้ามาที่ที่แขนหลวงพ่อเลยนะครับ แขนหลวงพ่อชื่นนะครับ แต่ของของบล็อกเดิมครับจะห่างจะห่างกว่านะครับ จะห่างกว่านะครับ อีกจุดหนึ่งครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ร่องไหไหปลาร้าตรงนี้จะแหลมเลยนะครับของแท้นะครับ จะแหลมคมเลยนะครับ จะแหลมคมเลยนะครับ ของเสริมตรงนี้จะเป็นหลุมเฉยๆนะครับ จะหลุมจะเป็นหลุมเฉยๆนะครับ จุดสังเกตเลยนะครับตรงนี้เห็นนะฮะ จะมีร่องอีกร่องหนึ่งเห็นไหมครับในร่องไหลกว้างๆตรงนี้นะครับ จะมีร่องเล็กๆอีกร่องหนึ่งนะครับ เนี่ยฮะ ของแท้บล็อกแรกนะครับต้องแบบนี้นะครับต้องมีตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับสังกติต้องคมแบบนี้นะครับ คมนี่มีเส้นซ้อนนะครับ ถ้าผ้าล่อยไปอาจจะไม่มีนะครับองค์นี้ค่อนข้างคมเลยเห็นรายละเอียดค่อนข้างชัดนะครับ ดูธรรมชาติได้อยู่ครับภาพประชื่นนะครับไม่ยากครับรุ่นนี้ นี่มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังเท่าที่เห็นส่วนใหญ่เขาจะปาดใช่ไหมฮะปาด คือบล็อกก็มีหน้าเดียวนะครับ บล็อกหน้าเดียวแล้วปาด ด้านหลังที่มี หลังหลังแบบก็มีนะครับ ที่เป็นรูปหลวงพ่อชื่นก็มีนะครับ อันจะกดจากข้างหลังนะครับจะเป็นตัวกดนะครับจะเป็นตัวกดลงไปนะครับ จะเป็นรูปหลวงพ่อชื่นนะครับนั่งสมาธินะครับ มาดูด้านข้างกันบ้างครับ ด้านข้างเห็นไหมครับ ด้านข้างบล็อกจะเรียบคมนะครับเห็นไหมครับ บล็อกกดจากเครื่องสังเกตตรงไหนนะครับ เห็นไหมฮะจะมีรอยนะครับ รอยครูดนะครับรอยครูดเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับจะเรียบนะครับ ดูตรงนี้จะชัดกว่านะครับเห็นไหมฮะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับจะมีรอยครูด ของเสริมไม่มีนะครับของเสริมไม่ติดนะครับ ของเสริมไม่มีนะครับเห็นไหมฮะ นี่ถอดรอยถอดจากเครื่องนะครับยาวมาถึงข้างหลังเลยนะครับ พระจะหนาประมาณนี้แหละครับพระชื่นนะครับเพราะบล็อกเขาลึกนะครับเห็นไหมฮะ บล็อกเขาลึกเหมือนนี่เลยนะครับเห็นไหมครับ รอยครูดนะครับเห็นไหมครับ ขอบต้องคมเป็นสันนะครับเห็นไหมฮะ ขอบต้องคมเป็นสันแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะคมนะครับ ทีนี้มาดูมวลสารกันบ้างนะครับ มาดูมวลสารกันบ้างนะครับ พระรุ่นนี้ จะมีพลอยผสมด้วยนะครับ จะมีพลอยสีแดงสีดำนะครับผสมด้วย นี่เนื้อนะครับ ต้องเป็นธรรมชาติครับ เห็นไหมฮะเนื้อพระค่อนข้างคมนะครับเห็นไหมฮะร่องตรงนี้เห็นไหมครับที่ผมชี้เมื่อกี้นะครับ เป็นจุดชี้เก๊แท้เลยก็ได้นะครับจุดนี้เป็นจุดหนึ่งนะครับ ตรงหัวไหล่ไหปลาร้าจะคมแล้วก็จะมีร่องเล็กๆอยู่ข้างในครับเห็นไหมฮะของเสริมไม่เป็นอย่างนี้นะครับ จะจมไปเลยนะครับ จมูกเห็นไหมฮะ จมูกต้องเป็นแบบนี้นะครับคมนะครับ บางองค์ปั๊มขยื่นก็มีนะครับปั๊มขยื่นเป็นตาสองชั้นเลยก็มีนะครับ มันเกิดจากการขยื่นนะครับแต่บล็อกก็เป็นบล็อกเดียวกันนะครับ เห็นไหมช่วงนี้นะครับ ของเสริมจะชิดมาที่แขนนะครับ ของแท้บล็อกจะห่างกว่านิดหนึ่งนะครับจะมีแกลบนะครับจะมีจะมีแกลบเหลือเยอะกว่านะครับ ตัวหนังสือนะครับคมนะครับ เห็นไหมฮะตัวหนังสือคม คำว่าหลวงพ่อชื่นนะครับ ถ้ามวลสารเห็นไหมครับ มีพลอยเม็ดสีชมพูเล็กๆสีดำก็มีนะครับ อยู่ทั่วองค์พระกระจายตามเนื้อพระนะครับ คือผสมอยู่ในเนื้อพระนั่นเองนะครับแล้วมากดนะครับ เห็นไหมฮะ มีพลอยดำพลอยแดงเห็นไหมครับเห็นไหมครับ เนื้อจะแห้งแก่งเลยนะครับ เนื้อจะแห้งแก่งเลยนะครับ เนื้อต้องแห้งแก่งแบบนี้นะครับ ขอบต้องคมนะครับนะฮะคมนะครับ พาดกดจากเครื่องนะครับคมนะครับ เห็นไหมฮะเส้นที่ผมบอก เส้นบล็อกนะครับเส้นที่รอยคูดตอนถอดจากบล็อกนะครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับของเสริมของปลอมไม่มีครับแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ วันนี้มาแนะนำ พระสมเด็จหลวงพ่อชื่นรุ่นแรกนะครับ วิธีดูแบบง่ายๆนะครับ แยกของแท้ของเสริมของเก๊นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ